ณ โรงเรียนเฉลิมวิทยา ตั้งตระหง่านท้าทายความมืดมิด ยามเมื่อตะวันลับฟ้า เสียงจ้อแจ้ของนักเรียนก็ค่อยๆเงียบหายไป เหลือเพียงแค่ความเงียบสงัดที่ปกคลุมทั่วบริเวณ แต่ที่มุมหนึ่งของอาคารเรียนเก่าแก่ ห้องดนตรีที่มักจะครึกครื้นไปด้วยเสียงดนตรีและเสียงซ้อมร้อง กลับกลายเป็นสถานที่วังเวงอันน่าขนลุก ดึกสงัด แสงจันทร์สาดส่องลอดหน้าต่างบานใหญ่ของห้องดนตรี ท่ามกลางความมืดมิด เฟอร์นิเจอร์เก่าคร่ำคร่า ไม่ว่าจะเป็นเปียโนตัวใหญ่ ไวโอลินที่วางอยู่บนแท่น หรือฉาบทองเหลืองที่ขึ้นสนิม กลับดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาอย่างน่าประหลาด ลมเย็นเฉียบพัดวูบเข้ามา ทำให้ผ้าม่านสีแดงเลือดหมูที่เก่าซีดโบกสะบัด ราวกับว่ามีใครบางคนกำลังเคลื่อนไหว เสียงเอี๊ยดอ๊าดเบาๆ ดังมาจากเก้าอี้ไม้ตัวเก่าที่วางอยู่หน้าเปียโน ในความเงียบนั้นเอง ค่อยๆปรากฏร่างบางระหง สวมชุดไทยสีทองอร่าม ผมยาวสลวย เกล้าประดับด้วยดอกไม้ทัด รูปร่างนั้นโปร่งแสง ราวกับควัน เธอคือ ครูพิมพ์ ครูสอนนาฏศิลป์ผู้ล่วงลับไปนานแล้ว แต่ยังคงวนเวียนอยู่ในห้องดนตรีที่เธอรัก ครูพิมพ์ค่อยๆยกมือขึ้น ร่ายรำอย่างอ่อนช้อย ท่วงท่าสง่างาม งดงามราวกับภาพวาด เสียงดนตรีไทยโบราณ แว่วดังมาจากที่ไหนสักแห่ง ก้องกังวานอยู่ในห้องที่เงียบเชียบ ราวกับมีวงปี่พาทย์บรรเลงอยู่เบื้องหลัง ทุกค่ำคืนในยามดึกสงัด ครูพิมพ์จะออกมาจากความทรงจำ ร่ายรำบทเพลงที่เธอเคยสอนให้กับลูกศิษย์ ด้วยความรักและความอาลัย รอยยิ้มบางๆ ปรากฏบนใบหน้าซีดขาวของเธอ ดวงตาเศร้าสร้อย แต่ทว่าเปลี่ยนไปด้วยความสุข ในขณะที่ได้เคลื่อนไหวไปตามท่วงทำนอง นานๆครั้งจะมีนักเรียนบางคนที่เลิกเรียนพิเศษดึก หรือภารโรงที่เดินตรวจความเรียบร้อย ได้ยินเสียงดนตรีแว่วมาจากห้องดนตรี พวกเขาต่างรู้กันว่า นั่นคือเสียงของครูพิมพ์ พวกเขาไม่เคยเห็นร่างของเธอชัดเจน แต่สัมผัสได้ถึงความเย็น และกลิ่นหอมของดอกมะลิจางๆ ที่ลอยมาพร้อมกับเสียงดนตรีไทย คืนหนึ่ง น้อง นักเรียนชั้นม ห้า ที่มีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักนาฏศิลป์ ได้ลืมสมุดโน้ตเพลงไว้ในห้องดนตรี เธอตัดสินใจย้อนกลับมาเอาสมุดโน้ตในเวลากลางคืน ด้วยความกลัวปนความอยากรู้อยากเห็น เกี่ยวกับเรื่องเล่าของครูพิมพ์ เมื่อน้องค่อยๆเปิดประตูดนตรีเข้าไป แสงจันทร์ที่สาดส่องเข้ามาทำให้เธอได้เห็นทุกๆอย่าง รางๆ ความเงียบเย็นยะเยือกปกคลุมไปทั่วห้อง ทันใดนั้นเอง เสียงดนตรีไทยแว่วมาเบาๆ น้องตัวสั่นเทา แต่ก็ตัดสินใจเดินเข้าไปช้าๆ และแล้วเธอก็เห็น สิ่งที่เธอเห็นก็คือ ร่างบางในชุดไทยสีทอง กำลังร่ายรำอยู่กลางห้อง ท่าทางอ่อนช้อย งดงาม เกินกว่าที่เธอเคยเห็นในการแสดงใดๆ น้องยืนตะลึง มองครูพิมพ์ร่ายรำด้วยดวงตาเบิกกว้าง ความกลัวค่อยๆจางหายไป เหลือเพียงความรู้สึกเคารพและชื่นชม ครูพิมพ์ร่ายรำต่อไป ราวกับไม่รับรู้ถึงการมาของน้อง แต่ในขณะที่เธอร่ายรำผ่านหน้าน้องไป ดวงตาเศร้าสร้อยคู่นั้น กลับสบเข้ากับดวงตาของน้องแวบหนึ่ง ในแววตานั้น น้องสัมผัสได้ถึงความเมตตาและความหวัง เมื่อเสียงดนตรีค่อยๆจางหายไป ร่างของครูพิมพ์ก็ค่อยๆเลือนลางจางหายไปกับความมืด น้องยืนอยู่ที่เดิม หัวใจเต้นแรง เธอไม่รู้สึกกลัวอีกต่อไป แต่กลับรู้สึกถึงแรงบันดาลใจและความมุ่งมั่นที่พลุ่งพล่าน น้องก้มลงหยิบสมุดโน้ตเพลงที่วางอยู่บนเปียโน ในนั้นมีดอกมะลิสีขาวสดวางอยู่ดอกหนึ่ง ทั้งๆที่ในห้องนี้ไม่มีดอกไม้สักต้น ตั้งแต่นั้นมา น้องมักจะแวะเวียนมาที่ห้องดนตรียามดึก เธอไม่เคยเห็นครูพิมพ์อีกเลย แต่ทุกครั้งที่เธอมา เธอจะรู้สึกได้ถึงความอบอุ่น และความหวังที่ครูพิมพ์ทิ้งไว้ และเสียงดนตรีแว่วๆที่ดังมาจากความเงียบ ก็เป็นเหมือนครูที่คอยชี้นำและเป็นกำลังใจให้เธอเดินตามความฝันในการเป็นนักนาฏศิลป์ต่อไป ห้องดนตรีของโรงเรียนเฉลิมวิทยาในยามดึกจึงไม่ใช่แค่ห้องที่เต็มไปด้วยเครื่องดนตรีเก่าๆอีกต่อไป แต่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ความรักในศิลปะและความผูกพันยังคงอยู่เหนือกาลเวลา โดยมีผีนางรำผู้เปี่ยมด้วยความเมตตา คอยเฝ้ามองและเป็นแรงบันดาลใจให้กับลูกศิษย์ของเธอตลอดไป แม้ในความมืดมิดแห่งรัตติกาล